หลาดชุมทางทุ่งสง ตลาดวัฒนธรรมต้นแบบของประเทศไทย จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเมืองด้วยทุนทางวัฒนธรรม องค์ความรู้ที่ส่งเสริมให้เกิดสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ สร้างการมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ผลักดันในการจัดการทุนวัฒนธรรมให้เกิดมูลค่า เป็นวัฒนธรรมที่สร้างรายได้ โดยเทศบาลเมืองทุ่งสงเป็นผู้สนับสนุนนำสู่การปฏิบัติ ใช้กระบวนการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของเมือง ประกอบขึ้นเป็นประชาคมวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสงที่มีความเข้มแข็งในการจัดการต่างๆ และเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการหลาดชุมทางทุ่งสงภายใต้หลักประชาธิปไตย โดยประชาชนเพื่อประชาชน เกิดการสร้างรายได้ในเศรษฐกิจภาพรวมของอำเภอทุ่งสง การฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสานพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน หลาดชุมทางทุ่งสงจึงนับเป็นความภาคภูมิใจความสำเร็จที่สะท้อนพลังของการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชนด้วยการใช้งานวิจัยจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและภูมิปัญญาในท้องถิ่นให้เกิดวัฒนธรรมที่สร้างรายได้จากคุณค่าสู่มูลค่าเกิดการฟื้นฟูย่านการค้าเก่าของเมืองให้ฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาผู้ค้าได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะลดการใช้ขยะพลาสติกและโนโฟมพร้อมร่วมกันจัดทำธรรมนูญพลเมืองเพื่อใช้เป็นกฎระเบียบข้อบังคับในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าวัฒนธรรม 14 จังหวัดภาคใต้รวมถึงกฎระเบียบข้อตกลงที่ใช้ในการบริหารจัดการร่วมกันในหลาดชุมทางทุ่งสงให้เกิดความยั่งยืนจนถึงปัจจุบันโดยเป็นหลาดวัฒนธรรมแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศที่เกิดการพัฒนาย่านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ได้แก่หลาดชานชลาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองทุ่งสงอาคารสยามกัมมาจลทางเดินทศพิธราชธรรมและหลาดยิบอินซอยความโดดเด่นของหลาดชุมทางทุ่งสงจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าแต่อยู่ที่กลไกการทำงานร่วมกันในพื้นที่ที่นอกเหนือจากประชาคมวัฒนธรรมอำเภอทุ่งสงที่เข้มแข็งแล้วยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวทุ่งสงในการกำหนดรูปแบบและทิศทางของหลาดชุมทางทุ่งสงถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลาดชุมทางทุ่งสงเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนและเป็นตัวอย่างของการใช้ทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นต่อไป
ครับก็ต่อขอสวัสดี ผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับที่หอประชุมนี้ครับผมนายมรินทร์ ตติชำนาญกุลครับเป็นประชาคมวัฒนธรรมเมืองทุ่งสงครับถือว่าเป็นตัวแทนนะครับวันนี้ได้นำมาเสนอของหลาดชุมทางทุ่งสงท่านที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่เราเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่สามารถตอบโจทย์ได้แต่ว่ากระบวนการจริงๆในการวิจัยเนี่ยผมเองในส่วนตัวชอบอย่างการวิจัยวิจัยเสร็จไม่ได้เก็บนะครับวิจัยเสร็จเนี่ยส่งต่อให้ประชาคมเนี่ย คนทุ่งสงเนี่ยร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ร่วมขับเคลื่อนในเรื่องของหลาดชุมทางทุ่งสงโดยเราใช้หลักประชาธิปไตย นะครับอย่างน้อยนะครับหลาดชุมทางทุ่งสงของเราเนี่ยมันแตกต่างจากตลาดทั่วๆไปคือเราเป็นตลาดวัฒนธรรมนะครับ ประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของของหลาดนะครับแล้วก็ดำเนินการโดยประชาชนนะครับคือโดยคณะกรรมการประชาคมวัฒนธรรมเมืองทุ่งสงแล้วก็เราทำขับเคลื่อนทั้งหมดประโยชน์นะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดแก่ประชาชนในภาพรวมนะครับอย่างน้อยหลาดชุมทางทุ่งสงเป็นโมเดลให้กับตลาดอื่นๆหรือว่าชุมชนอื่นๆที่จะมาดูงานของตลาดอำเภอตลาด ชุมทางทุ่งสงนะครับว่า เราจะเห็นนะครับว่าประโยชน์เนี่ยทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับบอกว่า เรามีธรรมนูญเรามีการประชุมเรามีความร่วมคิดร่วมทำนะครับในส่วนของ หลาดชุมทางทุ่งสงนะครับทุกคนมีส่วนร่วม นะครับนำเสนอเรามีความแตกต่างคือเรามีความเสนอที่ ไม่ใช่จากบนลงล่างจากหรือจากล่างขึ้นบนแต่เราประชุมเนี่ยเป็นหน้ากระดานในการที่รับฟังเสียงประชาชน ฟังเสียงคนในพื้นที่ในการที่เราจะ นำความคิดของแต่ละคนมารวมแล้วก็มาตกผลึกแล้วก็มีมติในที่ประชุมโดยรับฟังเสียงส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ เสียงส่วนน้อยเราก็สามารถที่จะเพื่อจะแก้ไขในการเปลี่ยนแปลงในครั้งต่อไปนะครับถือว่าเราใช้หลักในเรื่องของประชาธิปไตยในการที่บริหารกิจการหลาดชุมทางทุ่งสงนะครับ จะเห็นว่า ทุ่งสงเราเนี่ยครับจะเห็นว่าเมื่อก่อนมีภาวะเศรษฐกิจถดถอยตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมานะครับมีการรวมสภาพเศรษฐกิจตกต่ำนะครับคนในเมืองก็มีฐานะดีก็อาจจะไปเที่ยว ในตัวจังหวัดแล้วก็หรือต่างจังหวัดแต่คนที่ไม่มีรายได้ก็อยู่บ้านทำให้เกิดภาวะซบเซาการรวมตัวในเรื่องของทุนวัฒนธรรมนะครับตรงนี้มันสามารถที่เรารวบรวมนะครับรวบรวมคนในพื้นที่มีการประชุม ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพื่อจะ หาในเรื่องของ วัฒนธรรม จริงๆแล้วนะครับเป็นทุนของชาติทุกท้องที่มีทุน มีทุนของวัฒนธรรมอยู่แล้ว วัฒนธรรมเนี่ยเราสามารถจับต้องได้หยิบขึ้นมาเพื่อจะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของวัฒนธรรมในแต่ละท้องที่ได้ ทุ่งสงก็เป็นโมเดลหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะ จุดเริ่มต้นของนวัตกรรม แล้วก็เราสามารถรวมตัวเป็นประชาคม เมืองทุ่งสงนะครับ ความหลากหลายของประชาชนก็มาร่วมตั้งแต่คนรักกลุ่มรักทุ่งสงศิลปิน ผู้ทรงคุณวุฒิประชาชน อาจารย์จากมหาลัยสถาบันการศึกษาต่างๆ แล้วก็ตัวแทนของเทศบาลก็มาร่วมด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ความหลากหลายนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการ ในนวัตกรรมในเรื่องของการพัฒนาระบบประชาธิปไตยนะครับ ตรงนี้ก็เราใช้ยึดหลักของ 5 กนะครับ แล้วก็ความร่วมมือสมานฉันท์ในครอบครัว สร้างคุณค่านะครับเขาเรียกสร้างคุณค่า สร้างมูลค่าของวัฒนธรรมมูลค่านะครับ ให้มีมูลค่าตรงนี้นะครับ ที่ทุกครั้งที่เราจะตอบโจทย์ได้ว่า วัฒนธรรมสร้างมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้สำคัญมาก วัฒนธรรมมันมีอยู่แล้วนะครับ เราทำยังไงทำให้ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับ บริหารกิจการโดยใช้หลักในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับ การมีส่วนร่วมการบูรณาการ และเกิดความยั่งยืน ความยั่งยืนเนี่ยเราทำยังไงได้ ความยั่งยืนคืออย่างน้อยใช้หลักไตรภาคีนะครับ ไตรภาคีคือภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการรวบรวมในการทำงานนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเราใช้ปัจจัยต่างๆ สู่ความสำเร็จตั้งแต่ 7S 7CS นะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็การบริหารกิจการ 5 ก มีกลุ่ม มีกติกา มีกรรมการ มีกิจกรรม แล้วก็กองทุน อย่างน้อยเรามีการขับเคลื่อนในเรื่องของกองทุนคือทุกคนมีส่วนร่วมของผู้ค้า เราแบ่งผู้ค้าออกเป็นกลุ่ม มีประธานกลุ่มในแต่ละผู้ค้า เก็บเงินส่วนกลางมา แล้วก็มากระจายให้เกิดรายได้ อย่างน้อยเราทำบัญชีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องการส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรม เราก็ สามารถที่จะปฏิบัติ ส่งให้ วัฒนธรรมต่างๆนะครับ หรืองานสำเร็จต่อไปนะครับ
ประโยชน์ของนวัตกรรม ประชาธิปไตยนะคะที่หลาดชุมทางทุ่งสงได้มีการนำมาขับเคลื่อนนะคะทำให้เกิด การค้นหาทุนในพื้นที่นะคะตอนนี้นะคะก็จะมี อันนี้เรียกว่ายาหนมนะคะแล้วก็เรางดใช้ในส่วนของโฟม 100% ในหลาดชุมทางทุ่งสงนะคะเพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ยังมีด้านงานศิลปะซึ่งมันอยู่คู่กับคนไทยมานานมากแล้วนะคะอันนี้เรียกว่าคลุ้มเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งสงค่ะนำมาพัฒนาจนเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านนะคะเขาไม่มีอาชีพ แต่ตอนนี้พอใช้กระบวนการ นวัตกรรมประชาธิปไตยเข้าไปอะค่ะในหลาดชุมทางทุ่งสงเพื่อจะขับเคลื่อนเนี่ยก็ทำให้ทุกคนมีอาชีพ เราผ่านช่วงโควิดมาซึ่งหนักหนามาก แล้วก็ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงโควิดนั้นด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกมาทำงานศิลปะ ซึ่งเขาก็มีรายได้ช่วยตัวเอง สิ่งนี้วัฒนธรรมต่างๆ ถูกส่งต่อให้กับอีกรุ่นต่อไปเพื่อสร้างความยั่งยืนค่ะ ทั้งในเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ในความเข้มแข็งทางชุมชนเพื่อสร้าง ผลิตภัณฑ์ใหม่ เศรษฐกิจใหม่ การท่องเที่ยวใหม่ในพื้นที่อะค่ะ
ครับแล้วก็มีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ การประสานงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายอำนาจและก็การทำงานร่วมกันระหว่างเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าครับ
ผมมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมกับหลาดชุมทางทุ่งสงครับ
เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณนะครับเยาวชนจะเห็นว่าคณะกรรมการหรือการขับเคลื่อนของหลักชุมชนทุ่งสงนะครับผมเองนะครับเป็นประธานอายุ 66 ปีทราบไหมครับน้องคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ9 ขวบครับเห็นไหมครับคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าสามารถกลมกลืนสามารถขับเคลื่อนในระบบประชาธิปไตยได้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผลงานการพัฒนาเมืองด้วยทุนวัฒนธรรมชุมชนหลาดชุมทางทุ่งสงค่ะ